นะ บ้าชะมัด เอ้ย ตามตามใต้ของกัน
โอ้
จำตอนนะ
ยทำอะไรไอ้ตุด
อะไรนะ
ว้า จะนาไม่ใช่เรื่องการ ไอ้ตุดเหม็นเอ้ย
นะโม นะโมทำอะไรอ่ะ เฮ็ดหยังวะ เฮ็ดหยังวะ อึบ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 
ง่ายที่
เอาเอาคนนี้จะไปไหนคนนี้ คนนี้จะไปไหน คนนี้จะไปไหนเอาเอาเอาโอ้ยมันไม่เห็นเป็นวงกลมเลย
บ้ามาก
หืม
เรียนอยู่อันเดียววงกลม อันอันที่สามไม่อันอันสุดท้าย
มันต้อง
เฮ้ย
นี่มัน มั่วมาก เอาเข้าเป็นประโยชน์เลย
เราจะเดินน้ำนี่นะนะ
โอ๊ย จะขาดอยู่แล้วเนี่ย
จึ๊บ
มันไม่มั่ง
อาฉันอาฉัน เชิญมาทำไมวะ
ฉัน
เชิญมาทำไมวะเชิญมามั่ววะ เชิญมามั่ววะ
ตะข้อเป็นไหม
เชิญมามั่ววะ
แล้วทุบไปแบ่งเอาน่ะ
ดึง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 
แกขาย
ดึงดึงดึง
เอาไปไม่สนนะ
แบ่งเอาไปกินบ้านยาวันก็ได้ยาวันนั่นมันกินกินกิน
โอ้ยเหลือแค่ระบายสีนี่ร้อนที่สุด
มัดเลย มาเหมาหมด
เอาสีฟ้าสวย
เอาแล้วลูกค้า
อาเชิญอาเชิญ
อาเชิญหยัง
อาเชิญน้อย
โอ้ยน่าเบื่อ
อาเชิญน้อย
น่าเบื่อจังเลย
การบ่าย
น่าเบื่อหัดจะใหญ่
ทำอะไรคนนั้นน่ะ
ระบายสี
ทำอะไร โอ้ยนั่งดีๆหน่อยสิ หลับซะแล้ว คนอ้วนหลับซะแล้ว
ทำไม
ไอคนนี้มันทำอะไรไอคนนี้
<laughs>
ไหน
อยู่อนุบาลนะ
ไหน
การบ้านยังไง
อ๋อกลมอยู่
เฮ็ดหยังมาเฮ็ดการบ้านให้เฮ็ด
ทำสมุด สมุด ของใครไม่รู้สมุด
การบ้านจริงๆ
ให้มาตำรวจเอาลง
ดิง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 
เขียนนิดหน่อยเอาไว้จะไปขาย
อาหารกายก่อน อาหารกายก่อน
อะไรนะฟังไม่รู้เรื่อง
อาหารต้องหายกายอันนี้ก่อน ต้องหายกาย
บ่ให้ขาย เราเขาจะมาขายมันบ่ให้ขาย
เออโอ้
เอาไปขายให้
มีล่ามแปลภาษาด้วย
ให้
โอ้ยง่วงแล้วง่วงแล้ว ง่วงแล้วง่วงแล้ว
มาเมีย
ง่วงแล้ว
มาเมีย
ง่วงแล้วง่วงแล้ว
เอาฉันไปโน่นไป
เจนไปนอนดีกว่าบ๊ายบาย